ข้าวสวยต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาล แต่ว่าเดี๋ยวสาเหตุเนี่ยเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังหนูไม่สบายค่ะ สวัสดีครับพี่พี่วุ่นวาย สตอรี่ Channel นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับน้องข้าวสวยนะครับ เป็นน้องหมาสีขาวประจำบ้านของเรานะฮะ น้องมีนิสัยน่ารัก แต่ว่าผมจะต้องบอกว่าวันนี้จะต้องพาน้องเข้าโรงพยาบาลนะครับ เพราะว่าน้องมีอาการผิดปกติทางร่างกายหนึ่งอย่างก็คือ เวลาที่น้องฉี่ออกมานะฮะ น้องมีเลือดปนออกมาด้วยนะครับ แล้วก็อาการนี้เป็นมาสักพักแล้วนะครับ ผมก็เลยไปสอบถามคุณหมอที่โรงพยาบาลรักษาสัตว์จังหวัดบึงกาฬนะครับ ว่าคุณหมอครับน้องมีอาการประมาณนี้ น้องเป็นไซบีเรียนเพศเมียอายุประมาณสี่ปี น้องเคยทำหมันมาแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้น้องฉี่ออกมาแล้วน้องมีเลือดปนออกมาด้วย มันเกิดจากอะไรคุณหมอจะต้องให้ผมทำยังไงครับ ให้พาน้องมาไหมคุณหมอว่าอาจจะต้องตรวจเลือดนะครับ แล้วก็ดูวิเคราะห์กันว่าน้องเป็นอะไรต่อไปนะครับ เพราะว่าปกติการฉี่มันไม่ควรจะมีเลือดปนนะฮะ แต่ว่าน้องมันมีเลือดปนออกมา ผมก็เลยไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะฮะ ก็เลยก็เลยได้เข้าไปสอบถามคุณหมอจากนั้นก็เลยได้คำแนะนำว่าพาน้องเข้ามาตรวจเลือดเลยนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นตัวค่าเลือดของน้องอาจจะเลือดจางแล้วก็เลือดอาจจะซึมออกมาผ่านปัสสาวะได้นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้มันไม่ใช่เรื่องปกติที่ควรเกิดขึ้นนะฮะ เพราะว่ามันเป็นสุขภาพน้องหมานะครับ เพราะงั้นเราจะ รีบทำการรักษาตั้งแต่ต้นๆนะฮะ มันเหี่ยวมันมีเลือดแล้วก็มันเป็นก้อนๆบ่
บ่ก้อนหลายปานนั้น มันเหมือน มันเหมือน เลือดมันจับ เป็น เป็นเหนียวเหนียวจักหน่อยหั้นแหม แต่ว่านิดเดียวออกมาตอนเยี่ยวสุดแล้ว
นิดเดียวไม่เยอะ
เยี่ยวเสร็จแล้วออกมา มีเลือดออกมานิดเดียว แต่ก็อยาก ก็อยากรู้ว่ามันเป็นอะไร
เราก็เลยไปเช็คเพื่อความชัวร์ดีกว่า
เออ
ก็เลยพาน้องไปนะ แต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจว่าผลที่ออกมาเนี่ยมันจะร้ายแรงแค่ไหนก็ แต่ว่าน้องก็ยังกินข้าวได้ยังวิ่งเล่นได้สุขภาพน้องทุกอย่างแข็งแรงปกติหมดนะ เพียงแค่ว่าสิ่งปกติผิดผิดปกติของสวยอย่างเดียวอ่ะก็คือเลือดที่ออกมาตอนปัสสาวะตอนฉี่นะครับทุกคน ก็เลยเราจะต้องเช็คเพื่อความชัวร์ งั้นเราไปโรงพยาบาลกัน ไม่ค่อยได้ออกบ้านนะ นานๆออกทีไปหาหมอเนาะ อีสวยเนาะ แต่อีสวยกับสุขภาพแข็งแรงนะ พี่ๆ เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวเราจะมารายงานกันว่า ต่อจากนี้หลังจากที่มีผลการตรวจเลือดออกมา น้องข้าวสวยจะเป็นยังไง จะเป็นยังไงลูก
ข้าวสวยสุขภาพแข็งแรงมาก
เข็มขัด ไม่รู้จะคาดเข็มขัด
สุขภาพแข็งแรงมากแล้วก็ร่าเริง
ล่าเรื่องบดื้อขี้อ้อน
ไม่ดื้อ
อาจจะบ่เป็นยังก็ได้
เก่ง
อาจจะแบบว่า อาจจะมีเอฟเฟกต์จากการผ่าตัดถ้ามันบออันนี้บ่รู้เด้บ่จัดเด้ไม่ไม่ไม่จัดนะ แต่ว่าเดี๋ยวรอตรวจก่อนว่าเกิดจากอะไรสวยมันตื่นเต้นโอ้
เฮ้ย
ข้าวสวยข้าวสวยตื่นเต้น
อุ๊ย นอนลูกนอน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 
นอนบ่อยู่เลยว่ะเพราะว่านี่อ่ะ
ข้าวสวยบ่ค่อยได้ออกนอกบ้าน
พอ พอฝนมันตกอ่ะแป๊บลงมาแป๊บเดียวอ่ะคือต่างจังหวัดก็คือเปลี่ยนเลยนะต้นไม้เขียวชอุ่มเลยแม่แม่ เห็นไหมเห็นทางข้างหน้าไหมทุกคนแบบบรรยากาศมันเปลี่ยนเลยนะพอมันเป็นร่มเป็นเงาแบบมีฝนลงมานิดนึงจากหน้าแล้งอ่ะพอมันโดนฝนนิดนึงต้นไม้คือเขียว ธรรมชาติสวยมากเลย เขาสวยกับเบิ้งธรรมชาติได้เมื่อกี้นี่
น้ำอะไรก็ไม่สู้น้ำฝนเป็นยังไง
จริงเนี่ยเห็นไหมหญ้าเยอะข้างทางอ่ะขึ้นแบบ อันนี้แค่ฝนไม่กี่ครั้งเองนะ
เดี๋ยวเบิ่งยามบ้านเฮาเด้อบัดนี้เดินบ้าน
ตรงไหน
ไอ้บริเวณใหญ่เด้อเธอเบิ่งบัดนี้หมามันสิออกมาเล่น
จริงมันมันควรจะเป็นอย่างนั้นตอนนี้กำลังเข้าสู่หน้าฝนใช่ไหมชาวบ้านกำลังเตรียมทำนาปีมันมีนาปังนาปีนะนาปังคืออะไรอะโยงนาปังคือถ้าอันนี้ความเข้าใจใช่ไหมคือนาปังคือนาที่ไม่ได้ไม่
ทำได้ทุกทุกหน้า
อ่าทำได้ทุกนาแต่ว่าเป็นการเก็บน้ำแล้วสูบน้ำมาใช้แต่ว่านาปีนี่คือใช้น้ำฝนจากธรรมชาติ
ปีละครั้ง
อ่าปีละครั้งนะฮะตอนนี้ชาวบ้านเขากำลังเตรียมพื้นที่กำลังทำนาปีใช่ไหมสวยโอ้หาว
ที่นี่เขาไม่ทำนาปังค่ะนี่ไง
นี่นี่นี่เขากำลังเตรียมที่นี่ข้างหน้านี่เห็นไหมมันเขียวชอุ่มอลุ่มอลำนี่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 
นี่นี่ มีหุ่นไล่กาด้วยลูก ไปเล่นกันไหม
โอ้ต้นคุ้นต้นนี้แหม
โอ
นี่ มัน้โดนฝนแป๊บเดียวอ่ะคือมันเขียวขึ้นมาเลยอ่ะแม่
อืม งามคักงาม
เนี่ยอันนี้คือธรรมชาติต่างจังหวัดนะพี่พี่มัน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 นิดเดียวเห็นไหม
นี่ ฝนตกมาทีเดียว
ที่เนี่ยฝนตกแป๊บเดียวก็คือทุกอย่างกลับมาเขียวธรรมชาติกลับมาสมบูรณ์เร็วมากอ่ะคือทุกอย่างมันฟื้นเร็วมากคือหน้าแล้งคือมันดูแห้งเลยไหมแต่พอมันเนี่ยมันเจอฝนไม่กี่ครั้งเองนะ มันเป็นแบบนี้แล้วพอฝนเริ่มมาก็จะมีอะไรนะบุญบั้งไฟ ทำพิธีการขอฝนตามประเพณีขอฝนพระย่าแถนอย่างที่เจ้าคือมาขอฝนหนาหนาหนาฮ้อนเนาะมาขออย่างหนาฝน ก็สวยเนาะ
เอาขอหน้าฮ้อนขอได้เพิ่นก็บ่ให้ละเนาะบ่แม่นหน้าเพิ่นให้
เอา กับพิธีขอฝนไงขอฝนก็ต้องขอตอนมันบ่มีฝนเพราะว่ามันเข้าพฤษภามันเข้าหน้าฝนก็มาขอฝน เพียงคือบ่ขอฝนตอนหน้าแล้งเอาคือคือพอปุ๊บช่วงก่อนเมษาช่วงก่อนสงกรานต์ฮ้อนๆแห้งๆขอเลย
ก็พาพ้องไปขอติล่ะหน้าแล้ง
พ่อข่อยไปมีเมียน้อยแล้วเนาะสิพาพ่อขอมาจากไหน
พาเมียน้อยพ้องไปพร้อมจั่งได้มาโอ้ได้ฝนอุ๊ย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 
อุ้ยดอกคุณดอกคุณดอกคุณ
ป๊าดต้นคูณต้นนี้
พวกบางเนี่ยเขียวแบบธรรมชาติแบบ โคตรสวยอ่ะ
A few moments later.
ขอโทษนะครับเอ่อผมขออนุญาตถ่ายวิดีโอได้ไหมครับถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับหมายถึงว่าถ่ายข้างหน้าไม่เอาเขาเอาเอาสวยเขามาก่อน
ครับผม ถ่าย ช่วงสั้นๆได้อยู่ครับแบบถ่ายตลอดเลยก็ไม่ได้
โอเคครับไม่ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดูกระเพาะปัสสาวะ
บ่มันบ่ได้เป็นหลายหั้นนะบ่ต้อง
ตรวจหมดเลยก็ได้ครับพี่
ครับครับครับ
หมดเลยบ่
จะได้เคลียร์ว่ามัน
เอา หมาเหี่ยวออกมาเป็นเลือดแม่แม่
แต่กินได้ปกติ
ทุกอย่างปกติมากเลยครับจนผมเดินไปเจอว่าน้องฉี่ออกมามันเป็นแบบเหมือนมีเลือดเลือดปนออกมานิดหน่อย
เอ่อเอ็กซเรย์ก็
พอตอนตอนตอนมันเยี่ยวเสร็จแล้วมันจะมี เลือดหยดออกมานิดนึงค่ะ แค่นั้น
เอ็ก
ทุกครั้ง
ทุกครั้ง
แต่มีทุกครั้ง
เอ็กซเรย์จะฟิล์มละห้าร้อยสองฟิล์ม
สองฟิล์มเหรอครับ
ใช่ครับ
ได้ครับ
เป็นท่านอนตะแคงกับท่านอนหงายแล้วก็อาจจะอัลตราซาวด์ดูกระเพาะปัสสาวะสามร้อย
ครับ ครับตรวจเลือดแล้วก็ตรวจพยาธิยังก็แม่เราตรวจเลือด กับตรวจ พยาธิในเลือดแล้วก็เอ็กซเรย์
A few moments later.
ครับผม แม่ดู
กระดูกอะนะ
กระดูก
อุ๊ย ชัดเนาะ
อีสวยไม่ใส่พร้อมดิ <laughs>
ได้ไปเอกซเรย์ขาก่อนนะ อิหยังน่ะ
ใส่ใส่อีสวย
อุ๊ย อุ๊ย ตาย้าน
เอ้า ไปยังก็ใส่ปกติเนี่ย แล้วแต่คุณหมออนุญาตเลยนะครับ
เอาเอาเลยครับ
ครับขอโทษนะครับ
ก็ผลเอ็กซเรย์กระเพาะปัสสาวะก็ยังไม่ได้เจอนิ่วนะครับทาง
ไม่เจอนิ่วยังดีใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ปกติดี
อ่าครับผมก็ไม่เห็นก้อนนิ่วเนาะในในฟิล์มเบื้องต้นเดี๋ยวไปดูผลอัลตราซาวด์ซาวด์ก็ไม่ไม่ได้เจอก้อนนิ่วนะครับใช่ครับ
ครับผม หันหันได้ใช่ไหมครับขออนุญาตนะครับ ถ้ามันมีก้อนนิ่วมันจะขึ้นยังไงครับ
เป็นขาวๆอันนี้กระเพาะปัสสาวะดำๆเนาะถ้ามีนิ่วมันจะมีก้อนขาวๆแบบสะท้อนแสง
ครับผม ครับ
ครับผมตอนนี้ผลเลือดก็เจอพยาธิในเลือดนะครับผม
เจอพยาธิในเลือด อุ๊ยแล้วมันแสดงว่ามันจะเป็นไปได้ไหมครับว่าถ้าอีกอีกที่เหลือที่บ้านอาจจะมี
เอ่อก็ลองมาเช็คดู
ได้ครับ
เพราะว่ามันติดกันทางเห็บทางแบบ
อ๋อได้ครับ มันเกิดจากอะไรครับพยาธิในเลือด
อ่า
ผมขออนุญาตให้ความรู้ผ่านช่องเลยได้ไหมครับ
ได้ได้ครับ
คุณหมออธิบายเลยได้ไหมครับ เชื้อมาจากเห็บ
ครับ ก็เชื้อตัวนี้เห็บเห็บเป็นพาหะก็จะทำให้มีอาการซึมมีไข้เลือดออกจมูกได้โลหิตจางเกล็ดเลือดต่ำโปรตีนอะไรพวกนี้เกี่ยวกับระบบเลือดของเขานะครับ
อื ม ครับผม
ก็วินิจฉัยเบื้องต้นก็เหมือนกระเพาะปัสสาวะอักเสบเงี้ย
ครับกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
ใช่ครับแล้วก็เหมือนมีเจอพยาธิในเลือดร่วมด้วยก็ต้องรักษาร่วมกัน
ครับ
ครับ
แล้วการรักษาคือยังไงครับ
อ่าอาจจะให้ยาฆ่าเชื้อแล้วก็เน้นแบบยาห้ามเลือด
ครับผม
แล้วก็ยาลดอักเสบ
ครับ
แล้วก็เหมือนผลเลือดก็อายุประมาณสี่ปีเหมือนค่าไตขึ้นด้วยแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะเป็นไตวายไหมก็คือจะมียาบำรุงไตไปด้วย
โอเคครับ
ครับผมก็คือบ่งบอกว่าไตเริ่มทำงานผิดปกติแล้ว
ก็คือทำงานหนัก
ครับมันมันถ้ามันสูงมันก็แสดงว่าเหมือนไตเสื่อมไตอะไรครับครับผมโอเคแล้วก็
ครับผม แต่ว่าหายได้ใช่ไหมครับ
ไตมันมีสองแบบไตวายแบบเฉียบพลันกับเรื้อรังถ้าเฉียบพลันก็คือหายได้แต่ว่าเรื้อรังไม่หายเหมือนคนต้องฟอกไตอย่างเงี้ย
ครับ อ่าแต่อันนี้ยังทะเอ่อสูงแต่ว่า
ใช่ใช่ครับ ยัง ก็สูงแต่ว่าก็ลองปรับดูอาทิตย์หน้าจะนัดเช็คเลือดว่าดีขึ้นไหม
ได้ครับ
ครับผมก็มีภาวะเลือดจางด้วยเนาะผลเลือดที่เจอพยาธิในเลือด
เลือดจางด้วย แล้วสวยสวยเลือดจางด้วยเหรอลูก
ครับครับ แต่จางไม่เยอะก็เริ่มเริ่มต่ำกว่าเกณฑ์ครับครับผม
ไม่ตอบ ครับผม
ดีที่รีบมาเนาะ
ครับ
แต่ยาป้อนง่ายไหมครับ
อ่าแม่มี skill การป้อนยาสูงมากเลยครับยาเม็ด แม่จับล็อกยัดเข้าข้างในลึกกึ๊บกึ๊บเลยครับ
เหมือนแบบ ในการฉี่ครั้งหนึ่งมันจะสีเหลืองๆแล้วก็ที่ว่ามีเลือดปนอีกช่วงท้ายๆใช่ไหมครับของข้างหน้าเป็นเกล็ดเลือดเลยไหมครับหรือเป็นแบบริ่มเลือด
ใช่ใช่ใช่ครับ มันเป็นริ่มเลือดออกมาครับมันเป็นเหมือนเป็นก้อนๆอ่ามันเป็นแบบ
นิดหน่อย ชิ้นเลือดเลย
มันเป็นใช่ไหมแม่แม่
มันเป็นแบบ
แม่แม่อธิบายคำว่าคำว่าที่ที่บอกมาได้ท้ายหน่อยเลือดอ่ะ
ออกมาเยอะไหมครับเนี่ยเลือด
ไม่ค่ะนิดเดียว
อ๋อ
เป็นริ่มใช่ไหม
จางๆมันไม่ได้เป็นริ่มมันเหมือน เอา
ช่วงช่วงท้ายของการฉี่
เหมือนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่พูด
น่าจะมีการอักเสบ
ที่แบบว่าอย่างอย่างอย่างอุบลน่ะ
ครับ
เมนมาน่ะ
อืม
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาอีกนะ
ที่แบบเวลาเราฉี่แล้วมันจะมี
มีเลือดปน
พ่นออกมาค่ะ
เออ ครับครับครับเดี๋ยวลองรักษาดูเนาะให้ยาให้อะไรดู
ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวดูแผนให้จ่ายข้างหน้าว่ามีอะไร
ได้ครับ
อ่าตรวจเลือดพันสอง เอ็กซเรย์สองฟิล์มครับ
พยาธิในเลือดครับผม
แล้วก็มีอัลตราซาวน์นะครับดูกระเพาะปัสสาวะ อ่าวันนี้อาจจะมียาฉีดให้ มียาฆ่าเชื้อยาลดอักเสบครับ ยาบำรุงเลือด ยาห้ามเลือดครับ แล้วก็มีให้น้ำเกลือ มีค่าแพทย์
ครับ
อ่าอาจจะมียากินหนึ่งอาทิตย์นะครับ เบื้องต้น จะมียาฆ่าเชื้อสองตัวยาครับยาลดอักเสบ
ครับผม
ยาห้ามเลือด ยาช่วยให้ปัสสาวะสะดวกครับ ยาบำรุงเลือดครับ ยาบำรุงไต ครับผม ก็ถ้าเอาตามนี้ยอดจะเป็น ยอดนี้ครับ
แปดพันยี่สิบบาทนะครับ
ใช่ครับ พยาธิในเลือดต้องได้รับยา สี่อาทิตย์นะครับ ก็เบื้องต้นหมอให้ไปหนึ่งอาทิตย์ก่อน
ครับผมให้ผมส่งเข้าในไลน์ไหมครับ
ก็เดี๋ยวผมถ่ายสลิปก็ได้ครับ
เดี๋ยวรอฉีดยาเสร็จปุ๊บก็เป็นยากินแล้วก็กลับบ้านอาทิตย์หน้า มา follow ผลเลือดหลังจากที่กินยาไปหนึ่งอาทิตย์จริงๆเราต้องมาติดกันทั้งหมดสามอาทิตย์
แต่อาการมันบ่เป็น
โอเคนะอันตรายสิถ้าไม่รักษา
บ่
เจ้าสิเห็นโอ้ยเลือดออกเป็นเรื่องปกติบ่ปกติเด้อ เห็น
แต่ว่าหลังๆนี่บ่รู้ว่ามันเหี่ยวใส่บ่เห็นเลย
เลือด ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับลองดูแต่มันก็หายหายยากอยู่นะครับแต่ว่า
ไม่ได้เป็นปีแล้ว
หมายถึงว่าถ้ามันได้ติดเชื้อข้างในมันหายยาก
ครับผมขอบคุณครับ
ก็ดีกว่าไม่ได้มาเนาะ ช่วยน้องครับ
เอา ไปค่ะ
ไม่รู้ใครจะป้อนใครแล้วทีเนี้ย
ขอบคุณครับไปค่ะ
เดี๋ยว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 เก้งแม่จะใส่ปลอกข้อก่อนแม่ลืม อีกหน่อยนึงลูก อย่าโวยวายนะยายตีนะ
โคตรคู่อ่ะ
เยี่ยวหรือยัง เยี่ยวไหม
เหี่ยวใจเหี่ยวในโรงพยาบาลดิ
ไป
ไปเดินริมโขงดีกว่าไปเดี๋ยวเราพาข้าวสวยไปริมโขงก่อนแล้วก็ไปตามสวยดูริมที่ริมโขง
จริง
อี พี หน้านะ อี พี นี้สวยโอเคทุกอย่างปลอดภัยนะครับแต่ได้ยามากินเยอะเลยมันกั้นฉี่มันกั้นฉี่มันเลยไม่เลือดพอมาตรวจเลือดดันมาเจอพยาธิเม็ดเลือดของไอ้ฉวย
หลุดปะเก่ง
ไป
เม็ดเลือดตัวตัวก้อนนั้นเป็นไผเป็นวะ
บักเจ้ากว่าสิรักษาเศร้า
ที่
ไปอุดรประมาณแปดแปดสิบแปดรอบ วันนี้
เจ้าเป็นบ่
แม่นมันนี้อีสวยเป็นมันเนี่ยเนาะ
แม่เบิ่งว่าแม่นแปดแม่นสามพันเนาะ <laughs> เอ้าถอดแว่นตาออกมันบ่แม่นตัวนี้